โอ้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  แม่ Happy birthday ไม่ใช่ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำ challenge
สีทอง
vs สีเงิน ว้าวโอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยว้าวเงิน เงินกินได้
ทองกินได้ ช็อกโกแลต
โอ้ยฉันก็มี เงินคำแท่ง เงินคำแท่งคืออะไร โอ้ไข่เงินครับ ช็อกโกแลต
ทองคำ
โอ้น่าจะแพงน่าดูเลยอ่ะ อ๋อ โอ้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  แม่ แม่ น้ำเงินโอ้
น้ำทอง
mix รวมกัน ว้าวสเมลโล่วู้ทำไมฟองเป็นอย่างนี้ มัสเมลโล่เงิน
มัสเมลโล่ทอง
อร่อย UFO เงิน
UFO ทอง
ว้าวช่วงนี้ทองแพง ทองคำเปลวแบบกินได้ครับ ว้าวลงไป
อืม
ว้าว ยัมมี่อุนจีเงิน
อุนจีทอง
โอ้โอ้เจลลี่ลูกตา
เพชรสีเงิน
ของฉัน
เฮ้ยเฮ้ย
รีเพชรสีทอง
ของฉัน
ได้อาปาก ไม่ได้ด้วยสตรอเบอรี่สีเงินอร่อย
สตรอเบอรี่สีทอง อืม
ชนะทั้งคู่เลยอ๋อ
ช็อกโกแลตมวยไทย
ช็อกโกแลตทศกัณฐ์
อืม อืม
โอ้
ใครดับไฟก่อนชนะ
อะได้ ว้าว ว้าวลูกตาสีเงิน pink candy อร่อย
แพ้ได้กินเหรียญทอง
Pink candy ว้าว คลิปนี้ลาไปก่อนอยากให้เราทำ challenge อะไรอีก
อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะ
บ๊ายบาย <laughs>